กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็นคิวเคลือบแก้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าในยุคปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ BYD Atto สาม นะครับคันนี้นะครับเคลือบแก้วในโปรแกรม Mega Ceramic Pro ใช้เวลาในการทำประมาณ สอง วันนะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กสำหรับคันนี้นะครับมีเปลี่ยนมีการเปลี่ยนล้อแม็กมาแล้วนะครับมีการใส่สเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ของแต่งหลาย ๆ อย่างนะครับมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับคันนี้สวยงามมาก ๆ ครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับก็คือสามารถใส่ของแต่งมาก่อนก่อนที่เราจะมาเคลือบแก้วได้ แล้วก็ในคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro โครงสร้างเซรามิกจะทำให้สีรถคันนี้นะครับมีความแข็งแรงขึ้นนะครับกล้าที่จะใช้งานได้มากขึ้นสำหรับรถคันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยที่จ้องเอาไว้ว่าจะออกนะครับสำหรับสีที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือสีเขียว emerald นะครับ จะบอกว่าสีสวยนะ ด้วยในรูปอาจจะไม่สวยแต่ถ้าที่เห็นด้วยตาออกแดดสวยงามมาก และหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วเนี่ยพวกผลึกเมทัลลิกเหล่านี้นะครับ มันจะเด่นชัดมากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าตัวจริงเนี่ยออกแดดสวยงามมาก ๆ บอกเลยว่าท่านเจ้าของรถชอบแน่นอนนะครับกับโครงสร้างเซรามิกที่ทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้น รับรองว่าสีคันนี้จะอยู่กับท่านเจ้าของรถไปอีกนาน รถคันนี้จะเงาสวยใสกันไปตลอดครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะครับ อย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามมิกกี้เข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับมิกกี้จะให้คำตอบได้อย่างเต็มที่ หรือจะติดฟิล์มใสกันรอย ติดฟิล์มกันร้อนก็ว่ามา วันนี้มิกกี้เสร็จสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ